ครับผมสวัสดีครับว่างก็เที่ยวนะครับ วันนี้มาเที่ยวชมบ้านสวนของพี่ใหญ่ที่บ้านบึงนะครับ แต่ให้ดูลำธารน้ำ ลำธารน้ำเราจะข้ามลำธารน้ำได้เนี่ยก็ต้องมีสะพานเนาะ นั้นสะพานที่เห็นเนี่ย เกิดจากลำไผ่เนี่ยลำไผ่ที่มันเป็นต้นๆเนี่ยนะครับ ต้นๆเนี่ยฮะ แต่ต้นเดียวอะ ไม่สามารถเดินข้ามได้นะครับ แต่มาดูนะการรวมพลังของไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับพี่จิ๋วก็น้ำหนัก 70-80 โลเห็นไหม ความรวมพลังสามัคคีของไม้ไผ่และหลายต้นเนี่ยครับสามารถทำให้คนสามารถเดินข้าม ลำน้ำได้ มนุษย์เราก็เช่นกันนะครับ ถ้ามีความสามัคคี ผสมกลมเกลียวกันดูนี่ไม่ใช่ว่ามนุษย์ข้ามนะสุนัขก็ข้ามได้เห็นไหมนั่น มาลูกมา นี่ คนเราถ้าเรามีความสมัครสมานสามัคคีรวมกลุ่มเป็นหมู่คณะรักใคร่กลมเกลียวซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันนะครับ ความมั่นคงก็เกิดเป็นเรื่องธรรมดา เห็นได้จากลำไผ่ที่ได้ให้ชมไปแล้วเนี่ยครับครับ สวัสดีครับ